เปลี่ยนฉากหลังกลับไปเรื่องของนายกกันนะนายกคนที่สามสิบสองคุณอนุทิน ชาญวีรกูลเมื่อกี้ฟังไปแล้วสี่เดือนทำงานแบบไม่หยุดเลย
อืม
เมื่อวานเปิดตัวใช่ไหมสำหรับรัฐมนตรีที่จะเข้ามาร่วมครม.หนูหนึ่ง
ค่ะ อืม
สามคนเป็นคนนอกล่าสุดวันนี้เปิดตัวอีกคนนึงแล้วฮะ เปิดภาพขึ้นมาหน่อยตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินเดินทางมาที่ร้านกาแฟของภรรยานี่ตอนแรกเราเข้าใจว่าน่าจะมาหาภรรยาหรือเปล่าเพราะภรรยาตอนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยก็แต่งตัวแบบสะสวยเลยถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้กลับมาก็คือมาเสิร์ฟเรื่องของกาแฟกาแฟ
ใช่
ล่าสุดท่านนี้มาแล้วฮะเปิดตัวว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวรภัค ธันยาวงษ์อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนี่
อืม
เข้ามาพบที่นี่แสดงว่านี่เป็นบุคคลที่สี่ คลังแสดงว่าเป็นคนนอกทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ทั้งรัฐมนตรีว่าการแล้วก็รัฐมนตรีช่วย
เพราะว่าตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกหม้อของกระทรวงการคลังเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกทำงานข้ามวอร์ดในกระทรวงการคลังแน่นอนว่ามาดูแลเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแล้ววันนี้พอเปิดตัวใหม่ปุ๊บกลายเป็นว่าตัวของคุณวรภัคมานั่งเรื่องของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยก็แล้วกันคุณอนุทินนะเห็นบอกว่าออกมามันมีบรรยากาศตอนช่วงพูดคุยกันอ่ะเดี๋ยวเปิดขึ้นมานิดนึงเขาบอกว่าเบื้องต้นก็ยืนยันบอกก็มีการทาบทามคนที่เกี่ยวข้องเหมาะสมกับงานบางคนต้องเสียสละ
อืม
ต้องลาออกใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณเอกนิติเหลืออายุราชการอยู่
อืม
หกเจ็ด ปีต้องลาออกมาเพื่อทำงานเพื่อชาติวันนี้ก็เช่นกันไปทาบทามคนนี้มาซึ่งเป็นนายแบงค์มาก่อน
ใช่ อืม
วันนี้จะมาดูแลเรื่องช่วยคลังเอาลองฟังช่วงนี้ดูฮะ
ที่บอกว่าจะมา ช่วยคลัง
คลัง
คลังใช่ไหมคะ
ช่วยพูดให้เต็ม
ค่ะ
อย่าพูดอย่าพูดช่วย
ช่วยว่าการกระทรวงการ
อ่า อย่าไปพูดสั้นๆ ไม่ได้
แสดงว่าคนนี้มีคนนี้คนนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่
ท่าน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 ทำงานต่อเนื่อง แล้วก็ มีเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะยิ่งเรื่องภาษี ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับท่านวรภัคท่านก็ เป็นทีมเจรจามาโดยตลอดแล้วเราก็ยังเป็นมีเรื่องที่เราจะต้อง สานต่อให้ต่อเนื่องเราเรื่องของ ตลาดทุนนะครับ ทั้งตลาดทุนในประเทศไทยและก็ตลาดทุนระหว่างประเทศ ท่าน ที่จำได้ป่ะท่าน เป็นผู้บริหารสูงสุดของ เจ พี Morgan ประเทศไทยเป็นผู้เป็น กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ มาเป็นประธาน ด้านเศรษฐกิจที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรีคลังท่านพิชัยชุนวชิระซึ่ง ผมคิดว่างานของท่านพิชัยท่านได้ทำมาไว้หลายเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการ สานต่อให้เกิดความต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับ
ก็คือ
ก็ก็ก็เนี่ย
คือเราไม่ได้เกี่ยงว่าแบบ
เรียนเชิญท่าน มาช่วย ท่าน เอกนิติ จะได้ทำงาน สอดคล้องประสานกัน
ให้ต่อเนื่องกัน
ได้อย่างเต็มที่
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็นรัฐบาลที่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่ไงครับนี่ไงนี่จะได้ โอ้ดีใจมากที่ที่ที่ท่านมาต้องถือว่าเป็นจริงๆเชิญท่านอยู่แล้วแต่ว่า พอรับทราบมาว่าท่านเป็นประธานคณะที่ปรึกษาของท่าน รัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระโดยก็ยิ่งดีใจใหญ่ที่ งานจะได้ไม่ต้องไปไป ไป เริ่มใหม่
อ่านี่คุณผู้ชมฮะนี่เป็นช่วงแรกตอนที่เปิดตัวคือก็ดีนะ
อืม ค่ะ
นักข่าวไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปคำนวณเองไม่ต้องไปคิดเองหรือเป็นสายข่าวรายงานคุณอนุทินพูดเองเลยบอกว่าเนี่ยรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วถ้าคนไหนพูดได้เดี๋ยวจะบอกทั้งหมด
อืม
แล้ววันนี้จริงๆนักข่าวถามด้วยนะบอกรัฐรัฐมนตรีคนนอกหมดแล้วใช่ไหมคุณอนุทินบอกว่ามีเท่านี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเปิดเนี่ยฮะเมนูอาหารเอ๊ะวันนี้ไม่มีเค้กส้มเหรอ
ไม่มีค่ะ วันนี้เป็นชาดำเย็นหวานน้อยนะคะ ที่คุณอนุทินกิน และเห็นว่าท่านหิวด้วยลงมายังไม่ได้ทานข้าวเลย ก็เลยสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เอ๊ะแต่ที่เห็นในมือคุณอนุทินน่ะ
อืม
มันน้ำเหมือนเมื่อวานเลยสีแดงๆเนี่ย
ไหน คลักคลุยเหรอ
คารักคลุยไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
มันคล้ายๆเมื่อวานเลยอะ
สรุปกินอะไรกันแน่ แต่ว่าวันนี้จริงๆบางช่วงนักข่าวคือคุณอนุทินลงมาที่ห้องนี้หลายรอบ
ค่ะ
แล้วนักข่าวก็เจอหลายรอบเข้าใจคงกินหลายแก้วเพราะมันมีบางช่วงที่นักข่าวไปถามบอกว่าคุณอนุทินวันนี้กินอะไรคือคุณอนุทินตอบสั้นๆเลย วันนี้ผมต้องกินอีกหลายแก้ว อันนี้ที่อยู่ในมืออาจจะเปิดเต็มจอหน่อยก็ได้ น่าจะคารักคลุยเหรอหรือชา
สีมันคล้ายๆไง เออ แต่ก็เป็นไปได้
อ๋อ
มันก็น้ำตาลน้ำตาลเนาะ
อ่ะแล้วคน นักข่าวไปจับอะไรอ่ะท่านใส่ข้อมืออะไรเหรอ
<laughs>
อ๋อเลดหลวงพ่อรวยใช่หรือเปล่า
อ่า
ชัวร์นะ เฮ้ยคุณอนุทินใส่เลดหลวงพ่อรวยเหรอนี่อ่า วันที่รับตำแหน่ง
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีแบบเป็นทางการวันนี้เรียกท่านหนู
อืม ค่ะ
นายกหนูนี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะบรรยากาศวันนี้อันนิดนึงได้ไหมวันนี้เองเนี่ยเรามีโอกาสก็คือได้คุยกับคุณวรภัคด้วยคุณวรภัคเองก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันแล้วช่วงสัมภาษณ์คุณวรภัคเนี่ยเห็นบอกคุณอนุทิน
อืม
มาดของความเป็นนายกแล้วก็แสดงความเป็นนักข่าวด้วยเลย
ค่ะ
ถือไมค์ให้กับผู้สื่อข่าวด้วยนี่โอ้โห
อืม
ก็กินใจนักข่าวไปสิแบบนี้นักข่าวก็บอกโอ้เนี่ยถือให้เลย
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วตอนท้ายไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแผนของท่านหรือเปล่านี่นี่ท่านจับมงจับไมค์ให้เรียบร้อย
ค่ะ อืม
เหมือนตัดบทพอคุณวรภัคบอกโอ้วันนี้เป็นเกียรติดีใจเดี๋ยวจะมาทำงานตลอดสี่เดือนรับสัญญงสัญญาเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเอาบาร์ลงแป๊บหนึ่ง จังหวะที่สัมภาษณ์เหมือนมันผ่านไประยะหนึ่งแล้วคุณอนุทินเอาไมค์ลงแล้วบอกพอแค่นี้แหละเริ่มหนักแล้ว
หนัก ค่ะ
เอาลองดูบรรยากาศหน่อยฮะ
รู้สึกดีใจก็เป็นเกียรติที่ท่านนายก ให้ให้เกียรติแล้วก็ชวนผมมาร่วมงาน ถึงแม้ผมเองเนี่ย ในชีวิตเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เดินเข้าพรรคการเมืองนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ผมเดินเข้าพรรคการเมืองไม่เคยเดินเข้าเข้าพรรคการเมืองไหนเลยนะครับแล้วก็ ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่มาช่วยท่านพิชัยในฐานะประธานคณะที่ปรึกษานะครับก็เนื่องจากผมรู้จักกับท่านพิชัยเป็นการส่วนตัวเนี่ยมาเกือบสามสิบปีนะครับท่านก็เป็นคนดีคนเก่งตั้งใจทำงานก็ผมเองประสบการณ์ทำงานก็อยู่ทาง ตลาดเงินตลาดทุนมาสามสิบปีก็มาช่วยงานท่านพิชัย หนึ่งปีทั้งท่านก็เป็นเหมือนทั้งครูใหญ่ เป็นถึงเป็นทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็โชคดีกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีบุคลากรเก่งๆค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสังเกตที่ท่านนายก เลือก คนที่มาช่วยงานครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าเลือกจากบุคลากรที่ ที่มีเป้าหมายตรงกันคือเข้ามาช่วยประเทศชาติจริงๆนะ ทำแก้ปัญหาจริงๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้เป็นนักการเมืองนะครับจริงๆมาทางสาย professional ทางแบงก์ทางตลาดเงินตลาดทุนนะครับแต่ว่าเห็นท่านนายกก็มีความตั้งใจแล้วก็โดยส่วนตัวรู้จักกันมานานแล้วนะครับ ก็เลย ศรัทธาท่านมานานอยู่แล้ว ก็เต็มใจที่มาช่วยงานก็หวังว่าจะช่วยทำให้งานมันสานต่อได้โดยไม่สะดุดครับ
ความความท้าทายค่ะระยะเวลาในการ รัฐบาลนี้มีระยะเวลาแค่สี่เดือนความท้าทายในการผลักดันนโยบายต่างๆการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจจะดำเนินไปอย่างไรบ้าง
ครับผมว่า ทางว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านเอกนิติเนี่ยก็เป็นลูกหม้อของกระทรวงการคลัง ท่านเป็นคนบุคลากรที่เก่งผ่านงานมาหลายกรมนะครับก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของกระทรวงคลังว่ามีนโยบายอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะท่านเป็นผู้ผู้บริหารระดับสูง นะครับ ผมคิดว่างานเนี่ยมันต่อเนื่องได้เลยนะครับ ผม
โอเคนะ เออ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคุณอนุทินสะบัดมือเลย
เผื่อจะได้เข้าใจความรู้สึกนัก
ก็สัมภาษณ์นานจริงอะ
ท่านตอบเรานาน
ค่ะ
นักข่าวยังตอบต่อนะเนี่ยลองฟังดูได้
ที่สงสัย เออที่สงสัย แสดงว่าเดี๋ยวทั้งวันเนี้ย จะมีเปิดตัวมา
ต้องกินอีกหลายแก้ว
โอเค อ๋อโอเคงั้นเจอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่อาจจะแบบ นายกขอเวลากินกิน
ก็บอกอย่าถามนานสินักข่าวอะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องกินอีกหลายแก้ว
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นแบบนั้นไหนดูประวัติหน่อยสำหรับรัฐมนตรีป้ายแดงมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเรื่องคลัง
ประวัติของคุณวรภัคนะคะธัญญาวงศ์ค่ะ ปัจจุบันท่านอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ สมรสกับคุณกนกพรธัญญาวงศ์มีบุตรและธิดา สี่ คน การศึกษาปริญญาตรีจาก Oklahoma State University สหรัฐอเมริกา ปโทจาก เอ็ม บี เอ ที่ Missouri มิสซูรีแคนซัสซิตี้ของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะแล้วก็ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะส่วนประวัติเรื่องของการทำงานนะคะก็เป็นอดีตผู้จัดการธนาคารใหญ่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็เคยเป็นผู้จัดการผู้เชี่ยวชาญด้าน leasing บริษัท โอ บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัดกรรมการผู้จัดการผู้จัดการใหญ่ Bank of America สาขาประเทศไทยกรรมการผู้จัดการธนาคาร Deutsche Bank สาขาประเทศไทยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธนาคาร เจ พี Morgan Chase และบริษัทหลักทรัพย์ เจ พี Morgan ประจำประเทศไทยรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าจำกัดและในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและล่าสุดก็คือเป็นประธานที่ปรึกษาคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลเดิมยุคของคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่สำหรับโฉมหน้าโฉมตาของรัฐมนตรีคือครั้งนี้ชัดเจนสุดเลย
อืม
ทั้งตัวของว่าการแล้วก็รัฐมนตรีช่วยเป็นคนนอกทั้งคู่คุณผู้ชมครับแล้วดูโผครม.นิดนึงได้ไหมซึ่งโผครม.วันนี้ที่น่าจับตาคือกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
และกระทรวงกลาโหม
ใช่
คือมีข่าวแว่วมาตั้งแต่แรกว่าคุณธรรมนัสพรหมเผ่าอาจจะมานั่งคุมกลาโหมแต่คนก็ทักท้วงบอกว่าถ้าเอาคุณธรรมนัสมาระวังนะคุณอาจจะอยู่ไม่ถึงสี่เดือนก็ได้เพราะเดี๋ยวต้องมีคนไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆเดี๋ยวเปิดโผครม.ขึ้นเต็มจอหน่อยฮะล่าสุดโผวันนี้เพิ่งออกมาช่วงเย็นที่ผ่านมาแน่นอนคุณอนุทินนั่งนายกรัฐมนตรีและวันนี้ท่านพูดเองท่านจะควบกระทรวงมหาดไทยด้วยซึ่งมหาดไทยก็แน่นอนนะคนก็กังวลอีกมันมีเรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินใช่ไหมเขากระโดงเพราะมหาดไทยจะคุมเรื่องเกี่ยวกับกรมที่ดินด้วยแต่ท่านบอกท่านจะนั่งและยืนยันจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนอกจากนี้ตำแหน่งที่ทาบทามอยู่และอยู่ระหว่างการว่างอยู่ขณะนี้
อืม ค่ะ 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 อืม
และตอนแรกบอกจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่างอยู่
อืม
ตำแหน่งต่อมา
ก็คือเป็นตำแหน่งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะจะมีคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะจากรวมไทยสร้างชาติมานั่งในตำแหน่งนี้เป็นรองนายกควบไปด้วยนะคะส่วนคุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะจากพลังประชารัฐเช่นเดียวจากพลังประชารัฐก็จะมานั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
หน้าต่อมาเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าโฉมตาคุณภราดรเองจากภูมิใจไทยนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกตัวคุณสุภมาศนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกจากภูมิใจไทย
อืม
จากนั้นดรเอกนิตินี่คนนอกใช่ไหม
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการคลังเมื่อวานนี้ที่เจอตัวไปแล้วต่อมานายศรีหศักดิ์ซึ่งมานั่งรัฐมนตรีต่างประเทศก็คนนอกเช่นเดียวกันสามคนนี้ที่เราเจอเมื่อวานอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอรรถพล
ใช่ค่ะ อืม
ต่อมาฮะร้อยเอกธรรมนัสปรากฏว่าวันนี้บอกว่าพอมีเรื่องเกี่ยวกับกลาโหมกลายเป็นว่าโผวันนี้ท่านมานั่งอยู่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะ
อืม ค่ะ
ว่าการท่องเที่ยวและกีฬา อาจจะมานั่งที่นี่แทนกลาโหมหรือไม่เพราะมีคนทักท้วงกันเยอะหลังจากนั้นก็จะมีคุณซาบีดารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมที่คุณอุ๊งอิ๊งเคยนั่งมาก่อน
อืม ค่ะ อืม
คุณสุรศักดิ์จากภูมิใจไทยนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
ค่ะ
คุณชัยชนกชิดชอบนามสกุลเนี่ยเห็นไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจสังคม
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณศักดาเน่จากเพื่อไทย
อืม
งูเห่าใช่ไหมเห็นบอกจะมีโควต้ามานั่งในไม่ใช่จริงๆตามกระแสรายงานบอกท่านไปไม่นั่งเองนะแต่มีโควต้าหนึ่งตำแหน่งให้กับคุณศักดาแต่คุณศักดาไม่ได้มานั่งแววๆบอกน่าจะเป็นคนประชาธิปัตย์เดิมอันนี้เป็นข่าวนะรอชัดเจนอีกทีหนึ่งและอีกตำแหน่งคือยุติธรรมที่ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะยุติธรรมตำแหน่งที่เราว่างเอาไว้เนี่ยกับกลาโหมทำไมถึงสำคัญเพราะเป็นตำแหน่งที่หลายคนบอกว่าจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องคดีที่พรรคภูมิใจไทยไปเกี่ยวข้องอยู่ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเขาก็ยืนยันว่าเขาก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนเรื่องของอะไรนะหัวสว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ เขากระโดง
อีก อีกอันนึงคือเขากระโดงมันมีคดีอยู่และถ้าเกิดสองตำแหน่งนี้สำคัญห่วงว่าจะมีการช่วยเหลือกันหรือไม่
อืม
ล่าสุดวันนี้คุณอนุทินพูดเรื่องนี้แต่ไม่ตอบชัดนะว่ากลาโหมกับยุติธรรมใครจะมานั่งพูดบอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีทุกตำแหน่งเนี่ยตัวของผมเองเนี่ยจะเป็นคนดูแลและผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณอนุทินบอกว่าต้องเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง
อืม
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นผมในฐานะนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แต่งตั้งด้วยตนเองและจะเลือกบุคคลที่ดีที่สุดโดยไม่เกรงใจใครเพราะเกรงใจเพียงแค่ประชาชนเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ใช่เกรงใจพรรคประชาชนใช่ไหม
อืม
เกรงใจเพียงประชาชนเท่านั้นแต่ยังไม่ตอบว่ากลาโหมกับยุติธรรมใครจะนั่ง
ค่ะ
ถ้า
กระทรวงยุติธรรมอะค่ะคุณสมบัติจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วเป็นคนนอกเป็นตำรวจ
ก็ต้องเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นเป็นที่ตั้ง
อาจจะจับตาอย่างกรณีว่า ดี เอส ไอ เรื่องคดีเมื่อสอง
อย่าไปจับตาอะไรเลย คนเขาทำงาน ที่มันมีปัญหาวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะ ทำงานเกินหน้าที่ นะครับถ้าทำงานตามหน้าที่ ถ้าทำงานโดยยึดถือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศเป็นหลักแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาแม้แต่กระทรวงเดียว นะครับ
คนที่มีความยุติธรรมเอ่อใครคะ
ถ้า เรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะเชิญลงมากินข้าวไอ้กินกาแฟให้ผู้สื่อข่าวได้เห็นเนี่ยที่ผมบอกทุกไม่มีอะไรปิดบังใช่ไหมคนไหนชัดเจนปุ๊บก็ นำมาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทันทีนะครับในส่วนของความมั่นคงก็ขออีกนิด
แสดงว่าอ่ามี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 ลงชิงแล้ว
ไม่ไม่แสดงนะผม
คุณสมบัติ
ผมเลือกผมตั้ง
อ่าอ่า
นะครับ ได้ได้รับ โปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็อย่างที่บอกมันก็ จะจะเกรงใจใครก็เกรงใจ พี่น้องประชาชนนะ ผมรู้ดีว่าผมต้องทำอย่างไร
แต่ตัดสินใจเลือกที่ดีที่สุด
ต้องต้องต้องดีที่สุด ผมก็ต้องรับผิดชอบถ้ามีปัญหา ขึ้นมา
วันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสิ่งที่จะเป็นตัวนำทางหลักที่นำทางของการทำงานของท่านนะคะ
ผมคิดว่าผมก็ทำอยู่ในร่อง อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วก็ น้องๆผู้สื่อข่าวก็คงเห็นผมผมผมคิดดีทำดี นะไม่ ไม่เคยโกรธแค้นใคร นะครับ แล้วไม่ต้องให้ให้อภัยใครด้วยเพราะว่าไม่เคยโกรธใคร นะครับอาจจะมี ฉิวเขาบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันชั่วข้ามคืนมันก็หายไปยกมือไหว้กันยิ้มกันทีเดียวก็หายไป ผมก็คิดคิดอย่างนี้มาตลอดทั้งชีวิตปีปีหน้าจะเข้าหกสิบแล้วจะเกษียณอยู่แล้วนะก็ยัง ก็ยังคิดอย่างเช่นนี้ก็ ถึงเห็นได้ว่าผมถึงได้รับความร่วมมือไป เชื้อเชิญบุคคลบุคลากรที่เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้ามา ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของความมั่นคงก็ขออีกนิด
แสดงว่าอ่ามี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 ลง แล้ว คนนอกนี่หมดแล้วใช่ไหมคะหรือว่ามี
เก้าสิบเก้าจุด เก้าเจ็ดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อีกอีกอีก
นี่นี่คือความนิ่งของครม.และบอกกลาโหมยุติธรรมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวถ้าชัดเจนแล้วจะบอก
อืม ค่ะ อืม
มันยังเหลือเปอร์เซ็นต์อยู่อีกนิดนึงตอนนี้นิ่งคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดสองห้า
ค่ะ
คุณอนุทินช่วงนี้เป็นนายกคนที่สามสิบสองใช่ไหม อย่าเพิ่งพูดตัวเลขเยอะ
คนเอาไปจับโยงเหรอ
<laughs> ทั้งป้ายทะเบียนรถ ทั้งตำแหน่งที่ท่านได้มาเป็นนายกคนที่สามสิบสองทั้งตัวของเปอร์เซ็นต์ของการ จะจัดตั้งครม.
ค่ะ
อย่าพูดเลขเยอะเดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อนใช่ไหม
อืม
เอากลับมาที่ผมแซวผมแซวเฉยๆ